เนี่ย
เออสวยอันนี้สวยกว่านี้
อันนี้อันนี้
ไม่สวยไม่สวยไม่เอาไปไม่
เอา
เอา
ไม่เอา
วัยรุ่นเขาไม่เอาเองเชื่อเหอะนะ
เออ ก็ไม่เอา
มันไม่สะอาดตาเนี่ยเนี่ยมาดูนี่มาดูมาดูตรงนี้เนี่ย
หนาแบบหนาหนาไปชี้ดูดิแบบแม่อะ
เนี่ยไอ้กู้เนี่ยนะเอาไอ้ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่เอาอะ
อะไรเขาอ่ะ สีปูแบบบ้าน
ไม่เอาอะ
มันแจ่มดีมันแจ่มดี
ใหญ่อ่ะ ไม่เอาอ่ะ
ลายดอกไม่เอาอะ
มันแจ่ม
ไม่เอาอ่ะ
เออ
ไม่เอาอ่ะ
เราเอาอันนู้นดีกว่า
เอออันนี้ดีกว่า
อย่าไปเอานะไม่แจ่มไม่สวยนะแค่
เนี่ย
เอ๊ะ
สวย
เออเราเอาอันนี้
เออ เนี่ยอันนี้สวยนะ
แต่ผมแค่หลังไม่เอาแล้วไม่สนใจ
เออ ไม่
ไม่เอา
ในบ้านในบ้าน
เอาอะแม่หนูไม่เอาหนูบอกแล้วหนูไม่เอาลายดอก
หลังเนี่ยนะไม่สวยอะ
ไม่เอาอะไรดอกอ่ะ
เอาไอ้นี่ไปให้ลูก
ไม่เอา
ไม่สวยนะ
ไปแค่อย่างนั้น
ไม่เอาแม่อย่า
ไม่เอา
อีนู่นน่ะในบ้านใหญ่ไม่สวยจริง
รั้น ไม่เอาลายดอกอะ
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ
มึงอยาก
ไม่สวยก็เองเลือกเขาได้
ไม่
เออ
เลือกจะเอาเลือกให้ทีจะ
เอาอะ
ไม่สวย
แจ่มไม่สวยไปเนี่ย
ไม่สวย ลายดอกไม่สวย
เอาไอ้นี่นะเอานี่เนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
แต่แค่จัดร้านเด็ดโตแล้วนะ
ไม่เอาห้องหนูไม่ให้
เออ <laughs> ของแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกบอกเออ